สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปเอาดอกไม้ให้คุณนายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปเอง จะให้โอ๊ตไปเอา นี่เรากำลังตัดต่อคลิปนักฟุตบอลอยู่ โอเค เรามาเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
ไปเอาดอกไม้
หืม อะไรนะ ดอกไม้ให้แม่ พูดชัดๆดังๆ วันวาเลนไทน์ เต็กรักแม่ไหม ซื้อดอกดอกอะไรให้แม่ ดอกกุหลาบ มองกล้องหน่อย เอาให้เต็กถือหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
อืมถือถือ
ถ่ายคลิปหน่อย เต็กเอาไปให้ใคร
เอาไปให้ เอาไปให้ใครนะ
โอ้ยเขิน
และสายตาเธอมองมาที่ฉัน ที่ฉัน เธอรู้ไหมหัวใจฉันยกเธอไปแล้ว รู้ไหมฉันอยากจะขอเธอเป็นแฟน วาเลนไทน์ปีนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ไม่ขออะไรมากมายขอแค่เธออยู่กับฉัน ดอกกุหลาบช่อนี้ฉันมอบให้เธอตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอก็ไม่รู้ว่าเธอจะรักฉันไหม วาเลนไทน์ปีนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ซื้อมาตอนไหน
พูดพูดหน่อยพูดหน่อย
มีอะไรจะพูดไหมคะ
พูดหน่อยพูดเออมีอะไรจะพูดบังคับบังคับ
บังคับเลยเหรอบท ไม่มีอะไรจะพูดค่ะขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยโอนเงินให้น้องเขาด้วย
พันห้า
เออโอนเงินน้องพันห้า
ออกดอก
จัดใส่เงินมาโอ๊ย
ฉันรัก เธอ